อืม
อ่ะคุณผู้ชมคะมากันที่เรื่องน่ายินดีของนักร้องลูกทุ่งหน้ามนลำเพลินวงศกรนะคะคุณผู้ชมมีเรื่องให้ครอบครัวได้ชื่นใจเพราะกำลังจะสำเร็จการศึกษาคว้าปริญญามาครองแล้วล่ะค่ะแม้ว่าจะเข้าสู่วงการมีผลงานทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงละครแต่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังลำเพลินวงศกรก็ไม่ทิ้งการเรียนนะคะเดินตามความฝันเรียนดนตรีฝ่าฟันจนจบการศึกษาคว้าปริญญาตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์จากมหาวิทยาลัยสารคามมานอนกอดได้สำเร็จเจ้าตัวบอกว่าความภาคภูมิใจสูงสุดก็คือการได้สวมชุดครุยได้นำใบปริญญามาเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ได้ชื่นใจค่ะ
ค่ะ
ต้องตื่นเร็วหน่อยความสำเร็จมันเริ่มต้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราเลือกที่จะมาเรียนดนตรีแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เราเรากล้าที่จะมาเรียนดนตรีแล้วนั่นนั่นคือความสำเร็จของผมแต่ว่าความสำเร็จของแม่คือเห็นเราใส่ชุดรับปริญญา
อืม
อืมก็เรียกว่าทำเพื่อแม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ยินดีด้วย ค่ะ อืม
มีอยู่เรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเหมือนกันเห็นเป็นนักร้องหนุ่มมาดทะเลนแบบนี้บางคนไม่รู้นะว่าลำเพลินเนี่ยคือหนุ่มสายธรรมะตัวจริงเสียงจริงคือทุกวันนี้เนี่ยนะตื่นตีห้ามาสวดมนต์นั่งสมาธิกันทุกเช้าทุกๆปีก็ต้องหาโอกาสที่สามารถพักงานในวงการไปนุ่งขาวห่มขาวถือศีลปฏิบัติธรรม
อืม
ตอนให้สัมภาษณ์กับเรานี่ก็เพิ่งไปมาเองนะพี่แจ๊ค
ค่ะ
ลำเพลินบอกว่าอย่าเรียกว่าเป็นสายธรรมสายบุญอะไรเลยค่ะน้องรู้สึกว่าการถือศีลปฏิบัติธรรมก็คือการได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและธรรมะก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบและสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วย
ตั้งสัจจะว่าเออไม่ว่าจะผ่านไปปีหนึ่งก็ขอสักครั้งหนึ่งที่ได้ได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้างเราอยากแบ่งเวลาให้กับธรรมะบ้างเพราะว่าเรารู้จักฝึกฝนจิตใจตัวเองครับมันก็ทำให้เราอยู่กับมองโลกในแง่บวกครับในเราอยู่ในในที่ตรงนี้มันก็มีอะไรที่มาทำให้เราแบบเหนื่อยใจง่ายครับเราพบปะผู้คนมากมายแล้วก็เอ่อธรรมะมันก็ช่วยเราได้จริงๆ
อืม นะคะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะเอาเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะธรรมะมันอยู่ในใจอยู่ที่ไหนก็ทำได้
ค่ะ ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ